ตื่นแต่เช้ามาดูสวนทุเรียนกันครับ เข้ามาแล่แล้วบายใจนี่เพื่อนๆ เพราะว่าต้นเล็กนี่ใบเขียวสวยอย่างแรง เพื่อนๆเลตะขอพื้นที่โมสกิดครับผมปุ๋ยธาตุอาหารรองเสริมผมใช้แค่สูตร1สูตร2นี่เพื่อนๆใช้2ตัวเนี้ยจบใครที่ไม่รู้จักเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู1 2 3 2สูตรนี้เลยครับสูตร1สูตร2ปุ๋ยธาตุอาหารรองเสริมครับผมที่ผมเลค้างขวดนะซองสูตรนี้มีปุ๋ยธาตุอาหารรองเสริมครบเลยครับผมพวกแมกนีเซียมทองแดงเหล็กซัลเฟอร์แมงกานีสแคลเซียมโบรอนสังกะสีซึ่งเว็บแนะนำเพื่อนๆให้ใช้สูตร1สูตร2รวมกันเลยครับแลใบทุเรียนแล้วใบใจนี่ของเพื่อนๆพันพื้กันบ้างครับต้นทุเรียนพิมพ์ใต้คลิปนี้เลยครับผมใครเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับใบทุเรียนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับผมเว็บยินดีแบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์เลยครับไม่ห่วงความรู้ไม่ห่วงวิชาเลยอยากให้เพื่อนๆที่ทำสวนทุเรียนเดินไปด้วยกันครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมชื่อเวฟ